วันนี้เป็นวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2568 กลับมาพบกันเช่นเดิม วันนี้หัวข้อศึกษาพระมหาโมคคัลลานะเถระถามว่า เทพนารีเธอขึ้นอยู่บนเรือประทุนทองล่องลอยเข้าสู่สระโบกขรณี เด็ดดอกปทุมอยู่ เพราะบุญอะไรผิวพรรณเธอจึงงามเช่นนี้ ผลอันพึงปรารถนาจึงสำเร็จแก่เธอในวินาเขาเรียกว่าในวิมานนี้ และโภคะทั้งมวลล้วนน่าพอใจจึงเกิดขึ้นแก่เธอ เทพธิดาผู้มีอานุภาพมากอาตมาขอถามว่า เมื่อเธอเกิดเป็นมนุษย์ได้ทำบุญอะไรไว้ เพราะบุญอะไรเธอจึงมีอานุภาพรุ่งเรืองและมีรัศมีกายสว่างไสวไปทั่วทุกทิศอย่างนี้ เทพธิดานั้นดีใจที่พระมหาโมคคัลลานะเถระถามจึงตอบปัญหาผลกรรมตามที่พระเถระถามว่า ชาติก่อน ดิฉันเกิดเป็นมนุษย์ อยู่ในหมู่มนุษย์ในมนุษยโลก ได้เกิดนะเขาเรียกว่าได้เห็นภิกษุผู้เหน็ดเหนื่อยกระหายน้ำจึงขมีขมันถวายน้ำให้ท่านดื่ม ผู้ใดแลมี เขาเรียกว่าผู้ใดแลขมีขมันถวายน้ำ ให้ภิกษุผู้เหน็ดเหนื่อยกระหายน้ำได้ดื่ม แม่น้ำหลายสายมีกระแสน้ำใสเย็นมากไปด้วยสวนดอกไม้ มีบัวขาวอยู่มากมายย่อมเกิด แก่ผู้นั้น วิมานนั้นมีน้ำหลายสายไหลล้อมรอบอยู่ประจำสายน้ำมีทรายมูลมีกระแสน้ำใสเย็น มีหมู่ไม้มะม่วงไม้สาละไม้หมากหอมไม้ว่าไม้ราชพฤกษ์และหมู่ไม้แขฝอย ผลิดอกออกผลสะพรั่ง วิมานอันเลอเลิศมีภูมิภาคเช่นนั้นเป็นส่วนประกอบงดงามเหลือเกิน นี้เป็นผลของกรรมนั้นนั่นเอง ผู้ทำบุญไว้แล้วย่อมได้วิมานเช่นนี้ เพราะบุญนั้นผิวพรรณดิฉันจึงงามเช่นนี้ ผลอันพึงปรารถนาจึงสำเร็จแก่ดิฉันในวิมานนี้ และโภคะทั้งมวลล้วนน่าพอใจจึงเกิดขึ้นแก่ดิฉัน ข้าแต่ภิกษุผู้มีอานุภาพมาก ดิฉันขอกราบเรียนว่าเพราะบุญที่ได้ทำไว้สมัย เมื่อเกิดเป็นมนุษย์ ดิฉันจึงมีอานุภาพรุ่งเรืองและมีรัศมีกายสว่างไสว ไปทั่วทุกทิศอย่างนี้ ก็ทุติยนาวาวิมานที่ 7 ก็จบลงต่อไปยังถึง หัวข้อที่ 8 กล่าวถึงตติยนาวาวิมาน ว่าด้วยวิมานที่มีเรือเป็นพาหะ เรื่องที่3พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าเทพนารีเธอขึ้นอยู่บนเรือประทุมทองล่องลอยเข้าสู่สระโบกขรณี เด็ดดอกปทุมอยู่ วิมานเรือนยอดของเธอจัดแบ่งไว้แต่ละส่วนอย่างเหมาะสมสว่างรุ่งเรืองรอบทั้งสี่ทิศ เพราะบุญอะไรผิวพรรณเธอจึงงามเช่นนี้ ผลอันพึงปรารถนาจึงสำเร็จแก่เธอในวิมานนี้ และโภคะทั้งมวลล้วนน่าพอใจจึงเกิดขึ้นแก่เธอ เทพธิดาผู้มีอานุภาพมาก ตถาคตขอถามว่าเมื่อเธอเกิดเป็นมนุษย์ ได้ทำบุญอะไรไว้ เพราะบุญอะไรเธอจึงมีอานุภาพรุ่งเรืองและมีรัศมีกายสว่างไสว ไปทั่วทุกทิศอย่างนี้ เทพธิดานั้นดีใจที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสถามจึงทูลตอบปัญหาขนกรรม ตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า ชาติก่อนหม่อมฉันเกิดเป็นมนุษย์อยู่ในหมู่มนุษย์ในมนุษยโลก ได้เห็นภิกษุหลายรูปผู้เหน็ดเหนื่อยกระหายน้ำ จึงขมีขมันถวายน้ำให้ท่านดื่ม ผู้ใดแลขมีขมันถวายน้ำให้ภิกษุหลายรูปผู้เหน็ดเหนื่อยกระหายน้ำได้ดื่ม แม่น้ำหลายสายมีกระแสน้ำใสเย็นมากไปด้วยสวนดอกไม้มีบัวขาวมากมายย่อมเกิดขึ้นแก่ผู้นั้น วิมานนั้นมี แม่น้ำหลายสายไหลย้อนรอบอยู่ประจำ สายน้ำมีสายมูลมีกระแสน้ำใสเย็นมีหมู่ไม้มะม่วงไม้สาละไม้หมากหอมไม้ว่าไม้ราชพฤกษ์และหมู่ไม้แคฝอย ผลิดอกออกผลสะพรั่ง วิมานนั้นนะวิมานอันเลอเลิศมีภูมิภาคเช่นนั้นเป็นส่วนประกอบงดงามเหลือเกิน นี้เป็นผลกรรมนั้นนั่นเอง ผู้ทำบุญไว้แล้วย่อมได้วิมานเช่นนี้ วิมานที่อยู่ของหม่อมฉันมีเรือนยอดจัดแบ่งไว้แต่ละส่วนอย่างเหมาะสม ส่องสว่างรุ่งเรืองรอบทั้งสี่ทิศ เพราะบุญนั้นผิวพรรณหม่อมฉันจึงงามเช่นนี้ผลอันพึงปรารถนาจึงสำเร็จแก่หม่อมฉันในวิมานนี้ และโภคะทั้งมวลล้วนน่าพอใจจึงเกิดขึ้นแก่หม่อมฉัน ข้าแต่พระพุทธองค์ผู้ทรงอานุภาพมาก หม่อมฉันขอกราบทูลว่าเพราะบุญที่ได้ทำไว้สมัยเมื่อเกิดเป็นมนุษย์ หม่อมฉันจึงมีอานุภาพรุ่งเรืองและมีรัศมีสว่างไสวไปทั่วทุกทิศอย่างนี้ นี้เป็นผลกรรมที่พระพุทธองค์ทรงเสวยน้ำที่หม่อมฉันขมีขมันถวายนั้นนะก็จบลงในส่วนของตติยนาวาวิมานที่8ก็จบลงขอเจริญพร